ใครจะดูรีบไปซื้อเลยทุกคนบอกเลยวันนี้สนุกแน่สนุกมากขนาดแค่ซาวนะทุกคน คือแบบดูความ spoil กันดูความแบบเล่นกันน่ะ แล้วจะมีคอนคู่อีกวันหนึ่งคือวันที่ 30 คอนใหญ่รักนะต้าวาน วันนี้ก็เป็นคอนคู่พรุ่งนี้คอนเดี่ยวของไปไปโอดิโอ สนุกแน่วันนี้ทุกคนไปเลยไปเลย แล้วเดือนหน้าก็จะมีคอนคู่อยู่ประมาณคอนสองคอนเพราะตารางงานออกมาแล้วเห็นคอนคู่อยู่ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ3คอนนะคะแต่ตารางน้องปายยังไม่ออกของน้องนกก็คอนคู่คอนเดี่ยวก็เยอะอยู่ มีออกรายการทีวีบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยไปซื้อเลยสนุกแน่วันนี้คือความแบบความ spoil กันเล่นกัน ความหยอกกัน ดีงามมากสนุกแน่ทุกคนแล้วก็แบบว่ามีความเขินกันอะไรบ้าง นิดๆหน่อยๆเนาะไม่รู้บุ๋มมีความรู้สึกว่าพวกนางเขินกันน่ะ โดยเฉพาะธนดลนางจะเก็บทรงไม่ค่อยอยู่ เขินตั้งแต่ใส่เสื้อผ้าเหมือนกันแล้ว นางอะ่ะ สนุกน่ารักทุกคนน่ารักมากไอ้เต้าแฝดอะไปดูเต้าแฝดเราเร็วไปซื้อกันเยอะๆ เพราะว่า น้องก็จะได้มีคนเข้าไปดูเยอะๆ แล้วก็ stream live มันก็จะได้มีต่อไงถ้าคนน้อย stream live มันก็ไม่คุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพวกเราก็ไม่ได้ดูนะ หน้าจอ รอแต่คนเขาลงรอแต่บุ๋มลงอะไรแบบเนี้ยค่ะ ถ้าไม่มี stream live ก็รอแต่คนที่ไปหน้างานลงให้ดูไงน่ารัก
ผลงานเพลงของพี่ๆบอดี้สแลมบอกเลยพี่อ่ะเขานินทาเราสองคนเนี้ยรู้เลยไม่ไปยังลงเสียงหรอกไม่ก็โดนต้องห่วงเลยเตรียมตัว ไป
เวลาตัดสินใจ คิดถึงที่เธอที่คิดถึงไม่เคยเจอเธอที่เคยจะได้รู้ที่เคยจะได้เห็นไม่มองไม่ว่าใครจะเป็นจะตายกับคนที่ไม่เคยคิดที่ถึงก็อยากเห็นแล้วทั้งชีวิตของคนงมงายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่าใช่หรือเปล่า ว่ามีใครเขา คิดถึงเขา แค่ ร้ายแรง
เอาจบแค่นี้ที
บ่คิดว่ามันสิไปยากปานนี้แหม
โอ
ผ้มแค่คิดว่าจะไปร้อง
ยมันก็ตั้งคีมาสูงครับ
เอาเสียงร้องจะได้เอออกูว่าร้องเออกูคิดถึงเหรอเจ๊ โอ้ยเมื่อยวะ
มันก็เป็นตะเมืออยู่ มันหันเด็กหน่อยมากครับบอดี้สแลม
เด็กหน่อยก็สิถามตัวสูห้องเพลงหยังกันนะเฮ้ย
เพลงอะไรอีกวะ กูร้องได้นะ
ร้องเพลงอะไรนะ
เดียวยากเกินไป
ร้องเพลงอะไรได้บ้างครับ
นี่ไอ้หนุ่ยหูใจ
อันนั้นเพลงนั้นเป็นได้ไหม
เพลงละ
อย่าพูดเลยอย่าพูดเลย
เพลงใคร
อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเล
อ๋อ
ย อ๋อร้องได้แน่นอน
เอาเลยร้องเลย
เอาเพลงใหม่เพลงใหม่เพลง
แต่จริงๆหูก็โอเคแล้วแหละแต่อยากร้องเฉยๆไม่มีอะไรมาก
ฉันรู้แล้วว่าไม่มีวัน เมื่อเธอพบใครที่ดีกว่า ไม่ใช่ฉันที่เธอมองหา แต่เป็นเขา ทั้งใจ ฉันก็พร้อมที่จะยอมแพ้ แต่อย่าซ้ำเติมให้มากมาย รู้ว่าเขาฉันมีความหมาย กับอยู่แล้ว แต่จะมาพูดถึงเขาทำไม อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลย อย่าบอกว่าเธอเห็นเขาดีมาเท่าไร ได้โปรดอย่ามาย้ำว่าเธอมีใจ กลัวมันจะร้องไห้ออกมา บอก ไม่เอ่ยคำนั้น เก็บเอาไว้เลยเพื่อคนอื่นลองดูลองดู ฉันไม่ขอแค่จะทนฝืนไม่อยากรู้ ไม่อยากเห็น อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลย อย่าบอกว่าเธอเห็นเขาดีมาเท่าไหร ได้บอกอย่าไปย้ำว่าเธอมีใจ มันจะร้องไห้ออกมา อย่าบอกเลย
ไม่ค่อยเคยฟังเฉย
มันเป็นเพลงสไตล์ยุค 90 มาก
90เลย
มา
ใครวะเนี่ย
ทันปะเกิดทันไหมไม่ทัน